สวัสดีครับกับ Channel กินตามใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแคบหมูติดมันกรอบๆผู้ชมได้ดูนะครับ สวยๆนะครับ ประมาณใช้หนังหมูประมาณ 2 กิโลนะครับ ครับ นำหนังหมูไปทำความสะอาดนะครับ ด้วยการโรยเกลือนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดดีแล้ว ให้เราเอามาตัดเป็นชิ้นนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะบั้งให้เป็นตามยาวก่อนนะครับ นะครับ หลังจากที่เราหั่นหมูนะครับ เป็น ชิ้นประมาณนี้นะครับ ประมาณชิ้นละ 1 นิ้วนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ เกลือก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ จากนั้นเราจะนำหมูนะครับไปตั้งไฟนะครับ เราจะต้มหมูจนน้ำแห้งเลยนะครับ แล้วก็ขยันคนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้หมูไม่ติดกระทะนะครับ เจียวหมูจนน้ำมันออกอยู่เรื่อยๆนะครับ พอเวลาผ่านไปสักพักนะครับ น้ำมันหมูเริ่มออกเยอะแล้ว ตอนนี้เราจะได้ยินเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ ของหมูนะครับ ให้เราปิดไฟนะครับ เพื่อพักหมูไว้นะครับ จนเย็นเลยนะครับ พักทิ้งไว้เลยนะครับ พอหนังหมูเย็นนะครับ ตักแบ่งไว้ครับ กินเท่าไหร่นะครับ ตามใจเราเลยนะครับ ว่าเราจะทอดประมาณไหนนะครับ ทอดเสร็จแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับ กรอบมากๆเลยนะครับ ใครอยากทำนะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ ไม่หวงสูตรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเรามาทำอาหารเมนูต่อไปนะครับ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ